สวัสดีครับผมก็วันนี้นะครับมาพบกันอีกครั้งนะครับใน channel นะครับหมอฟันวันพนาชาวนาวันหยุดนะครับ วันนี้ก็พาทุกท่านนะครับมาอัปเดตนะครับอัปเดตเอ่อ ทุ่งนานะครับ หลังจากที่ ผ่านพายุโนเอลมานะครับ ก็ประมาณ โดนพายุนะครับหนึ่งวันหนึ่งคืนเนาะก่อนนี้ก็วันนี้ก็ยังครึ้มๆอยู่นะครับท้องฟ้าวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่า โคกหนองนาที่เราขุดไว้กับทุ่งนา ของของของผมเองนะครับ เป็นอย่างไรนะครับหลังจากผ่านพายุมาแล้วนะครับเนาะ ว่ามีอะไรเสียหายไปบ้างนะครับเนาะเพราะว่าโคกหนองนาเนี่ยคนที่ส่วนใหญ่นะครับ เวลาขุดแล้วเนี่ยลืมนึกถึงนะครับว่า ปัญหาที่จะตามมาในช่วงหน้าฝนเนี่ยคืออะไรนะครับเนาะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ไป ครับผมก็อย่างที่เกริ่นไปนะครับว่า โคกหนองนานะครับของคนที่ขุดใหม่ๆนะครับหรือคนที่เพิ่งเริ่มทำเป็นปีแรกเนี่ยก็จะประสบปัญหานะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ละคนก็จะมีปัญหาแตกต่างกันไปนะครับ วันนี้จะมาแชร์นะครับว่าปัญหาที่ผมเจอมีอะไรนะครับเนาะในช่วงฝนตกหนักที่ผ่านมาเนี่ยเชื่อว่าหลายคนนะครับน่าจะเจอปัญหากันบ้างไม่ว่าจะเป็นลมพายุพัดนะครับ หรือเอ่อจะเป็นน้ำท่วมไหลหลากอะไรเงี้ยนะครับอย่างของผมนะครับ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ ของผมเนี่ยก็จะ อย่างที่หลายคนนะครับได้ได้ขุดโคกหนองนาเนาะนะครับ ก็จะมีการเอ่อเว้นเว้นเหมือนกับว่า เป็นตะพักใช่ไหมเขาเรียกว่าตะพักเนาะตะพักหรือเบิร์มนะครับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเบิร์มเนาะอย่างของผมนะครับของผมก็จะมีอันนี้ตรงคลองเนี่ยคลองนี้มันจะลึกแค่ สองถึงสาม เมตรเนาะแล้วก็จะมีตะพักขึ้นมาหนึ่งชั้น แล้วก็ชั้นที่สองอย่างนี้นะครับเห็นไหม ปึ๊บปึ๊บอันนี้ตอนนี้น้ำท่วมแล้วนะ นะครับ สิ่งที่ผมเจอก็คือ ถ้าเป็นดินทรายอ่าพื้น พื้นเดิมเป็นดินทราย หรือที่ดินบริเวณนั้นเป็นดินทรายโดยเฉพาะภาคอีสานนะครับ โดยเฉพาะภาคอีสานเดี๋ยวนะให้ดูดินทรายอ่าเนี่ยจะเป็นดิน ดินทรายประมาณนี้นะครับ อืมดินทรายนะครับ ดินทรายเนี่ยจะมีปัญหานะครับ เวลาเจอน้ำฝนชุ่มมากๆเนี่ย น้ำฝนชุ่มมากๆนะครับ ดินมันจะสไลด์นะครับ ดินจะสไลด์ถ้า อ่าตะพัก ตรงตรงตะพักชั้นที่สองเนี่ยเล็กไปนะครับ มันจะหักลงอ่าอย่างอ่าเดี๋ยวผมจะชี้นะดูตามนิ้วอ่าตรงนี้นะครับของผมนี่แหว่งไปเลยเห็นไหม แหว่งไปหนึ่งแหว่งไปสองนะครับ อันนี้ก็ เป็น ข้อเรียกว่าอะไรตอนเราวางแผนเราทำ ตะพักเล็กไปนะครับ เห็นไหมผมจริงๆเนี่ยต้องประมาณเมตรครึ่งหรือสองเมตรนะครับ จะดีมากนะครับเนาะตอนผมทำเนี่ยคือมันเล็กไปนะครับสำหรับคนที่กำลังจะขุดนะครับ ก็แนะนำเลยว่าตรงนี้นี่ ใหญ่ๆหน่อยนะครับ สักประมาณสองเมตรก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยขึ้นมาเป็นชั้นที่สองแล้วก็เป็นถนนไปเนาะนะครับ นี่นะครับของผมก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ทำประมาณเมตรหนึ่งไปแล้วครับ ตลิ่งลงเลยนะครับ พังลงไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เป็นถือว่าส่วนน้อยนะครับยังที่เหลือก็ยังอยู่นะครับเนาะอันนี้คือในส่วนของโคกหนองนานะครับที่ที่ท่านจะขุดเนาะนะครับเดี๋ยวไปดูส่วนที่เป็นดินเหนียวนะครับจะ เป็นแบบไหนนะครับตรงนี้จะเป็นดินทรายนะคลองนี้เป็นดินทรายนะครับ เดี๋ยวส่วนที่เป็นดินเหนียวผมพาไปดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูตรงที่พังก่อนนะนะครับ อ่านี่เห็นไหมนี่นี่นี่ตรงนี้นะครับ นะครับนี่นะครับมันแหว่งไปเลยนะเพราะว่าจริงๆขอบเขตมันอยู่นู่นนะครับแล้วก็แหว่งไปนะครับก็ตรงนี้ นะครับก็แหว่งไปอีกนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหม นะครับก็คือดินดินมันหักลงไปเลยนะครับคือมันเป็นดินทรายอ่ะมันก็เลย เอายากหน่อยหญ้าแฝกเนี่ยหญ้าแฝกจริงๆถ้าเป็นดินทรายนะหญ้าแฝกต้องถี่กว่านี้นะครับอันนี้ มาแลกเปลี่ยนกันเนาะนะครับสำหรับคนที่กำลังจะขุดนะครับก็คือแนะนำว่าให้พยายามหา หาข้อมูลเยอะๆหน่อยนะครับอย่าเพิ่งไปเชื่อในโลกอินเทอร์เน็ต เยอะนะครับก็พยายามหาข้อมูลในหลายช่องทางนะครับ แล้วก็ค่อยตัดสินใจนะครับ เดี๋ยวไปดูดินเหนียวนะครับ ครับผมก็มาถึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นช่วงของ เอ่อ ที่เป็นดินเหนียวนะครับอ่าดินเหนียวคือยังไงนะครับนี่นะครับเห็นไหม คือนาผมอ่ะมันจะมีอยู่สอง สอง สอง สองดินด้วยกันนะครับก็คือช่วงด้านหน้านะครับจะเป็นดินทรายนะครับช่วงข้างหลังเนี่ยจะเป็นโคกเป็นเนินเป็น เรียกว่าอะไรอะ จอมปลวกอะค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ค่อยได้ข้าวเท่าไหร่หรอกนะครับจอมปลวกมันเยอะนะครับ และตรงนี้นะครับก็คือเป็นช่วงที่เป็น ดินเหนียวนะครับดินเหนียวดินเหนียว นะครับมามาดูตลิ่งของฝั่งดินเหนียวนะครับว่าเป็นอย่างไรอ่ะ อัปเดตนะครับนี่นะครับตลิ่ง อ่ายังอยู่ครบนะครับฝั่งดินเหนียวจะไม่ค่อยพังนะครับเห็นไหมครับถึงแม้ว่าน้ำจะขึ้นมาค่อนข้างเยอะ ตรงนี้ก็จะโดนเซาะนะครับแต่ว่าไม่ถึงขั้นพังนะครับแค่ไหลตามน้ำไปเฉยๆแต่ก็ ไม่ไหลมากนะครับนี่คือข้อดีของดินเหนียว นะครับอย่างเช่นดินภาคกลางนะครับ ก็เป็นดินที่ เวลาแต่งขอบแต่งบ่ออะไรเนี่ยจะดิแต่งได้สวยมากนะครับของภาคกลางนะครับส่วนภาคอีสานเนี่ยจะแต่งค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าต้องวางแผน ในเรื่องของดินพังค่อนข้างเยอะนะครับ เนาะอันนี้ดินเหนียวนะครับก็จะเห็นว่า ตะพักยังอยู่ เป็นแนวนะครับนี่ยังยังไม่ได้ตัดหญ้านะครับ ก็คือตัดไปแล้วรอบหนึ่งก็ขึ้นเร็วมากหน้าฝนนะครับ นะครับนี่ก็หญ้าแฝกนะครับช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ดูว่า นี่นะครับก็โคนหญ้าแฝกนะผมตัดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับโตเร็วมากครับ ตอนนี้คิดว่าหญ้าแฝกน่าจะอย่างอย่างล่างมาถึงข้างล่างแล้วนะครับ ก็ อยู่ดีครับเป็นตะพักเป็นขอบสระสวยงามนะครับยังอยู่ นะครับอันนี้ก็คือแลกเปลี่ยนนะครับ ว่าดินทรายให้ระวังเรื่อง น้ำฝนนะครับแล้วก็ระวังเรื่องของการสูบน้ำออกเร็วเกินไปนะครับถ้าน้ำเร็วเกินไปเนี่ยเหมือนกับว่า น้ำมันลดลงรวดเร็วเกินไปทำให้ดินเนี่ยสไลด์ตามน้ำนะครับ เนาะเพราะว่ามันไม่มีอะไรยันนะครับอย่างเช่นน้ำถ้าน้ำเต็มอยู่เนี่ยมันจะช่วยพยุงดินไว้ด้วยนะครับเพราะว่าแรงต้านของน้ำยังพอมีบ้างแต่ถ้าน้ำลดปุ๊บดินพังเลยนะครับ เนาะ โอเคนะครับก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หมอฟันพัฒนาชาวนาวันหยุดนะครับท่านใดที่จะติดตามทางทางเพจก็ได้นะครับก็จะเป็นเพจ ชาวนาวันหยุดข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะครับเนาะก็ค้นหากันได้นะครับเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นไร สุรินทร์นะครับสองศูนย์หนึ่งห้านะครับก็มีอะไรสอบถามกันคุยเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะครับยินดีแลกเปลี่ยนครับผมสวัสดีครับ